เอระหว่างคุณ ไพฑูรย์ คุณธนกิจพบกับคุณเมธี
รู้อยู่แล้วว่าทำไมไม่
กลุ่มเอระหว่างคุณ ไพฑูรย์ คุณธนกิจพบกับคุณเมธี
ขอเรียนเชิญนักกีฬาประเภทชายคู่นะครับถ่ายภาพร่วมกัน
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐนนท์ กัจฉปานันท์ครับผม
เอ่อผมแม็กซิมัส ภราพล โจนส์ครับ
ครับ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้แชมป์ เพราะว่าเป็นคู่กันครั้งแรกด้วยครับผม
เอ่อผมก็รู้สึกเหมือนกันครับ ผมดีใจครับ yes
ครับ ก่อนอื่นก็เซตแรกก็คือฝั่งฝั่งนู้นเขาก็เล่นดีด้วยครับ แล้วก็ผมเอ่อตีไม่ค่อยลงด้วย ยังยังยังจับจังหวะไม่ถูก ยัง return ไม่ลง ยังตีเสียอยู่ครับ แล้วก็ส่วนน้องก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็มีของผมก็มี double fault เยอะไปหน่อยเซตแรก แล้วก็พอเซตสองก็พยายาม พยายามช่วยกันกระตุ้น พยายามช่วยกันแบบ keep going keep going แล้วก็ก็มามาเบรกมาเบรกตอนสามสองไหมใช่ไหม
yeah something like that.
ประมาณประมาณสามสองครับ แล้วก็โฮเสิร์ฟมาเรื่อยๆครับ แล้วก็พอถึงช่วงท้าย super tiebreak มันก็ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ มันก็มีช็อตที่ผม lucky lucky เหมือนกัน ใช่ครับ
อืม
teamwork yeah
yeah teamwork แล้วก็เสิร์ฟครับ ใช่เกมเกมเสิร์ฟครับ yep
ครับ ขอขอบคุณบริษัทสิงห์นะครับ แล้วก็ดีเวอร์แล้วก็เกต้าฟาร์มที่จัดแมตช์ดีๆ แบบนี้ ผมอยากให้มีทุกๆ ปีครับผม
เอ่อผมขอขอบคุณสิงห์เอ่อรายการ ที เอ ที พี ครับ แล้วก็ Geta Farm ที่จัดแข่งครับ แล้วก็ขอขอบคุณเอ่อ พี ที ที กับลอนสมาคมครับ กับเอ่อวูสันไทยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสลักทิพย์อุ่นเมืองค่ะ น้องหมิวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพิมมาดาทองคำค่ะ แอตตาค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็เป็นแชมป์แรกเหมือนกันค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่หมิวด้วยค่ะ ที่คอยกระตุ้นหรือว่าคอยให้กำลังใจตลอดค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแชมป์ที่สองของหนูค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องนะคะที่เล่นช่วยกันเล่นนะคะ จริงๆก็ก็พอใจค่ะ เพราะว่าก็มันก็ช่วยกันช่วยกันเล่นนะคะ มีอาจจะมี drop ไปบ้าง แต่ก็ช่วยกันกระตุ้นขึ้นมาได้กลับมาได้ค่ะ ก็ความสามัคคีค่ะช่วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ ก็ ขอขอบคุณสิงห์ที่จัดรายการนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณสมาคมลอนเทนนิส ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโค้ชเทรนเนอร์ที่คอยดูแลค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนค่ะ
หนูก็ขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ขอบคุณลอนเทนนิสสมาคมค่ะ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ และการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณทีมโค้ชพาราดอนเทนนิสอะคาเดมี่ค่ะ ขอบคุณโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อาร์เทนโก้ค่ะ เฮดอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ ขอบคุณ ไอ เอ็ม อาร์ ไอ ประชาชื่นด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยมาให้กำลังใจตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ